การปราบปรามเรื่องยาเสพติดกันบ้างนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตชดอสเบตงค่ะเขาจับพ่อค้ารายย่อยขณะนั่งเสพยาอยู่บนต้นไม้นะคะ แล้วก็สารภาพว่าถูกจับมาแล้วสองหนทั้งเสพแล้วก็จำหน่ายค่ะ ร้อยตำรวจโทนัททีปัญญาจสิริวิทย์หัวหน้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนทีเซเซฮาได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่าภายในสวนผลไม้บ้านจาระปะไตหมู่ที่หนึ่งตำบลตาเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลามีการมั่วสุมและการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดมีกลุ่มวัยรุ่นเข้าออกเป็นประจำจึงรายงานผู้บังคับบัญชาแล้วก็ประสานปลัดอำเภอเบตงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตชดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเบตงอสวางแผนข่าวตรวจคนค่ะโดยแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดค่ะชุดแรกเนี่ยเข้าไปแอบซุ่มบริเวณป่าข้างสวนผลไม้ชุดที่สองซุ่มดูบริเวณสุสานจีนบ้านกอโมเซ ตรงข้ามทางเข้าสวนผลไม้เพื่อสังเกตการเข้าออกของกลุ่มวัยรุ่นขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดแรกค่ะกำลังซุ่มดูอยู่นั้นนะคะก็เห็นชายคนหนึ่งปีนขึ้นไปนั่งบนแคร่ที่สร้างขึ้นบนต้นเงาะสูงจากพื้นดินประมาณเซเมตร เจ้าหน้าที่ก็เลยขยับคลานเข้าไปไกลจนแลเห็นได้ชัดค่ะว่าชายคนนั้นเนี่ยกำลังนั่งเสพยาบาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะคะทราบชื่อก็คือนายอับดุลอายิมาลีอายุสี่สิบสี่ปีตรวจรอบบริเวณก็พบยาบ้าค่ะสิบสองเม็ดอุปกรณ์การเสพหนึ่งชุดจากนั้นก็ได้ไปตรวจค้นบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดหมู่ที่หนึ่งตำบลตะเนาะแมเราะซึ่งเป็นบ้านของนายอับดุลอายิอยู่ห่างจากจุดจับกลุ่มประมาณสี่ร้อยเมตรแล้วก็พบยาบ้าอีกเจ็ดสิบเก้าเม็ดค่ะ
เบื้องต้นทราบว่านายอับดุลอายินะครับก็เคยถูกจับกุมเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้วสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกถูกจำคุกสี่ปีหกเดือน ครั้งที่สองจำคุกหนึ่งปีหนึ่งเดือน ส่วนยาบ้าที่จับกุมได้นะครับก็ซื้อมาจากคนรู้จักจำนวนหนึ่งร้อยเม็ดในราคา สามพันห้าร้อย บาท เพื่อนำไปขายกับวัยรุ่นในพื้นที่แล้วก็บางส่วนก็นำมาเสพด้วยนะครับ โดยกลางวันเนี่ยตัวเองจะทำสวนแล้วก็ได้ทำแคร่ไว้บนต้นงอนะครับที่เห็นในภาพเดี๋ยวนี้แหละครับสำหรับหนังแล้วก็เสพยาครับหากเจ้าหน้าที่มาก็จะเห็นก่อน แต่ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าเจ้าหน้าที่จะมาแบบแอบแอบซุ่มดูด้วยนะครับ ก็ทำให้นี้ไม่ทันแต่อย่างใดด้วยครับ
อืมทำตีลบไพ่ไว้เพื่อที่จะ
อืมใช่ครับ เป็นเพิงสูงนะครับ
นี้
อยู่บนต้นไม้ด้วยนะครับก็คือใครมานี่จะเห็นก่อนนั่นแหละครับ
อืม ได้เห็นเจ้าหน้าที่ชัดๆอืมสรุปว่าไม่รอดนะคะเราไปอยู่ในคุกลาวสักไม่รู้กี่ปีวันนี้นะ